Today popcorn พอมาโลป๊อปคอร์น Today มาป๊อปคอร์นแถว ขาแม่นี่แหละTo me ครับ to me เขา happy birthday มาโล Today ป๊อปคอร์น ป๊อปกันใหญ่เลยวันนี้ป๊อปหนักสุดเลย ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นกันใหญ่เลย เป็นไรลูกฮะ ดีใจอะไรคะ พี่อยู่ไปนู่นล่ะ พี่อยู่ป๊อปคอร์นตัวแรกเลย หยุดป๊อปละพี่อยู่พักผ่อนละ ชอบกินค่ะเพราะแฮปนี่ชอบกินใบพลูหรือใบชะพลูนี่แหละชอบมากเลย